Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ เรื่องราวของตัวละครหลายบุคลิก และเรื่องรักๆใคร่ๆที่จะเกิดขึ้นในที่ทำงานแบบที่คุณคาดไม่ถึง กับการแก้เผ็ดของเหล่าตัวละครที่จะไม่ยอมทนก้มหัวอีกต่อไป ด้วยความยาว 16 ตอนด้วยกันครับ เมื่อ CEO หนุ่มของสถาบันกวดวิชา ผู้เป็นอัจฉริยะด้านคณิตศาสตร์ โนโกจิน ที่รับบทโดยคิมแจอุก อีชินา รับบทโดยคริสตันชอง เลขาของเขาที่ทำงานอย่างหนักมาตลอด จนได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรง ซึ่งเหลือระยะเวลาที่จะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานครับ เธอจึงไม่รอช้าที่จะวางแผนแก้แค้นเจ้านาย หลังจากที่ต้องทนรับกับการปฏิบัติแย่ๆมาตลอดครับ Crazy Love เล่าถึงเรื่องราวความรักที่คาดไม่ถึงระหว่างเจ้านาย และลูกน้องคู่นี้กับความเครียดแค้นที่แปรเปลี่ยนเป็นความรักสุดหวานซึ้งกินใจ รับชมกันได้แล้วนะครับ บน Disney Plus Hotstar ครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีได้ใหม่ในครั้งต่อไป ส่วนตอนนี้วีขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.